สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ วันนี้มาเจอกันใน Easy Thai ภาษาไทยง่ายจัง Riam พูด คม คม เข้ม เข้ม มีด มีดคม มีดคมมาก ดาบ ดาบคม ดาบคมมาก มีด มีคมหนึ่งคม ดาบมีคมสองคม ดาบสองคม ขวาน ขวาน คม ขวาน คมมาก ขวานมีคมหนึ่งคม ขวานมีหนึ่งคม คัตเตอร์ คัตเตอร์ คม คัตเตอร์ คมมาก มีด คัตเตอร์ มีดคัตเตอร์ คม มีดคัตเตอร์คมมาก กรรไกร กรรไกร คม กรรไกร คมมาก กรรไกรมีสองคม มีดโกน มีดโกนคม มีดโกนคมมาก ใบมีดโกน ใบมีดโกนคม ใบมีดโกนคมมาก ใบมีดโกนหนึ่งใบ ใบมีดโกนสองใบ ใบมีดโกนสามใบ ใบมีดโกนหนึ่งใบ มีหนึ่งคม ใบมีดโกนหนึ่งใบ มีสองคม มีดปังตอ มีดปังตอ คมมาก มีดปลายแหลม มีดปลายแหลม คม มีดปลายแหลม คมมาก มีดอีโต้ มีดพร้า มีดอีโต้ คม มีดอีโต้ คมมาก มีดพร้า คม มีดพร้า คมมาก เข้ม เข้ม กาแฟ ใส่น้ำร้อน น้อยๆ กาแฟเข้ม กาแฟเข้มมาก กาแฟเข้มมาก เหล้า ใส่เหล้าเยอะๆ ใส่โซดาน้อยๆ เหล้าเข้ม เหล้าเข้มมาก ผิว ผิวสีแทน ผิวสีดำ ผิวเข้ม ผิวเข้มมาก สีเทา สีเทาเข้ม สีเขียว สีเขียวเข้ม สีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้ม แอนนา สวย แอนนาสวย คมเข้ม จมูกคม ตาคม แอนนาสวย คมเข้ม ผิวสีแทน พิงกี้สาวิกา สวย คมเข้ม พิงกี้สาวิกา สวยคมเข้ม โอปอ โอปอสุชาตา โอปอสวย โอปอสวย คม เข้ม โอปอสวย คมเข้ม ตุ้ย ตุ้ยธีรพัฒน์ หล่อ คม เข้ม หน้าคม คิ้วคม ตาคม ตุ้ยธีรพัฒน์ หล่อคมเข้ม ตุ้ยธีรพัฒน์ หล่อคมเข้ม อาโป หล่อ คม เข้ม คิ้วคม ตาคม คิ้วเข้ม ผมเข้ม อาโป หล่อ คมเข้ม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันกับ Riam ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย